เบาๆนะมอสตัวใหญ่ตัวใหญ่ ประคองไว้ประคองไว้ตัวนี้น่าจะมีไซส์เลยแหละ
ตั้งคัน
มาแล้วครับปลาไซส์สวยครับ โอ้ตัวนี้น่าจะโลกับ2 โลเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับมาพบกับผมในช่องตกปลาเล็กๆช่องตกปลากับน้าชาติวันนี้มาตกปลากับน้าหนุ่มนะครับ แล้วก็น้องมอสนะครับ วันนี้น้าหนุ่มพาเข้าหมายเดี๋ยวมาช่วยลุ้นกันด้วยนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันครับ มาแล้วครับ ปลาอะไรครับกระมังหรือเปล่า โอ้โหมาด่วนกินด่วนครับ นี่นะครับน้าหนุ่มนะครับ สุดยอดครับ ตีลงไปก็ได้เลยนะครับ โอเคครับ เอาสวิงหน่อยสวิงหน่อย เอาละครับฝั่งตรงข้ามนะครับได้ปลาไซส์สวยแล้วครับ จับหางก็ได้นะจับหางเลย จับหางยกขึ้นจับหางยกขึ้น จับหางครับจับหาง โอเคครับสวายขึ้นไปแล้วครับตรงข้าม โอ้ฝั่งตรงข้ามได้สวายแล้วนะครับ สังขวาสแต้มสวยๆนะครับ เอาละครับมาลุ้นกันครับ <laughs> เอามาโชว์หนะครับ แต้มสวยๆนะครับ <laughs> ปลาเล็กปลาเล็ก ปลาอะไรครับมาดูกันครับ
อันหน่อย
สวิงให้น้องหน่อยครับ
สักครู่ครับ ยังไม่เห็นตัวผมไม่อยากจับตอนหนึ่งยังไม่ได้ตัว
ใหญ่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 จริงจริง ตัวนี้ใหญ่
หวานนะครับน้องวัด
คันนี้คันแข็งคันแข็งอยู่ใหญ่
มาเป็ดน้องเบอร์3เองครับไม่ไหว
เบาๆนะมอสตัวใหญ่ตัวใหญ่ ประคองไว้ประคองไว้ตัวนี้น่าจะมีไซส์เลยแหละ
ตั้งคัน
มาแล้วครับปลาไซส์สวยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้เพราะคันมันแข็ง
เดินเดินน้องมอส ตั้งคันขึ้นสูงเบียกนิดนึง
มาแล้วครับมีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์อย่าไปงัดมันมากเดี๋ยวขาด
รอพ่อ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
งัดมาซ้ายงัดมาซ้ายซ้ายเข้าขวา
เดี๋ยวเข้าหญ้าเดี๋ยวเข้าหญ้า
งัดมา
ตัวนี้มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ ใจเย็นใจเย็นไหวเปล่าวะ
น่าจะไหวครับ
ระวังมันเข้าหญ้านะค่อยๆนะใจเย็นนะ
งัดไว้ งัดเดินไป
น้ำลึกไหม เดี๋ยวผมลงไปตักเองดีกว่า
ไม่เป็นไรนะ มาแล้ว เดี๋ยวป่ามาเป็นกี่ตัว
เดี๋ยวมันจะเข้าหญ้าดิระวังนะ เอาครับลุ้นครับโอ้ยกากา จุ่มคันลงเลย โอ้โห โอ้ตัวนี้น่าจะโลกับ2 โลเลยนะครับตัวนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> มาแล้วนะครับของน้องมอสนะครับเซียนมอสสวยๆเลยครับ วันนี้มีลุ้นยาวๆครับ ต้องให้เครดิตน้าหนุ่มนะน้าหนุ่มเป็นคนตีเบ็ดให้ อันนี้ตัวสวยครับปลาตะเพียนทองเหรอ
ใช่ครับ
ตัวสวยมากเลย ตะเพียนทองนะครับตัวสวยเลยครับ โอเคครับผม <laughs> คันเล็ก มาดูคันจิ๋วนะครับจะได้ปลาอะไรครับ <laughs> ปลาสร้อยครับ
นกเขาครับ ไปนกเขา
สร้อยนกเขา <laughs> พอได้ลุ้นครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่ๆมอสสวิง สวิงมอสสวิง
เฮ้ย
อะไร ต่อเหรอ ต่อหรือปลา
ติดครับ
เอา มืดมาอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ จะรอดไหมนอแบบนี้
จะไม่รอดครับวันนี้
ถ้าทางจะไม่รอด โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
นะเอาสายเส้นนั้นออกนะระวังมันขาดนะ
จุ่มคันจุ่มสวิงให้มิดเลยครับจุ่มสวิงให้มิดเลยอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นสวิง ค่อยๆเข้ามาโอเค โอ้โหครับดูนะครับ ไหนยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อย
เดี๋ยวนะเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ไซส์สวยไซส์สวย โอเคครับ บรรยากาศฝายนางเลงนะครับ วันนี้มีคนมาตกค่อนข้างเยอะ ตอนนี้หลังฝนตกนะครับปลาก็เริ่มเข้า เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ วันนี้อุปสรรคเยอะมากเลยนะครับ ฝนเพิ่งหยุดไป คาดว่าจะตกอีกแล้วนะครับ มืดมาเลย ดู ไม่น่าจะรอดนะแบบนี้ ฝนมารอบสองนะครับ น่าจะแรงเลยงานนี้ <laughs> ปลากระมังนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดเลยตกมาเกือบชั่วโมงแล้ว กระมังนะครับ โอเคครับผม โอ้ยังจะเดินข้ามด้วยนะครับดูนะ โอ้ เห็นแล้วเสียวครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาเป็นกำลังใจให้น้าเขานะครับ โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องครับ ข้างล่างเป็นตอหม้อด้วยนะครับ งานของเราสองคนวันนี้นะครับ ส่วนน้าหนุ่มก็กลับไปก่อนละ ทั้งฝนตกอากาศครึ้มทั้งวันนะครับ ก็ ปลาไม่ค่อยเข้า ก็จะมีคนที่ได้สวายอยู่สองคน แต่ปลาส่วนมากก็ไม่ค่อยได้กันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้
แค่นี้
เราสองคนก็ขอสวัสดีนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปไหน เอาไปหลิวใช่ไหม
ไปเร็วต้องรอติดตาม
ครับครั้งหน้าเดี๋ยวน้องมอสเขาจะพาไปหมายหลิวนะครับ ซึ่งหมายนี้ปลาตะเพียนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เมื่อกี้ ขึ้นไปบนสันฝายอันนี้ลงมาตรงน้ำเชี่ยวๆเลยนะครับ